ก็สวัสดีครับเพื่อนๆ เราเจอกันอีกแล้วนะครับ บ้านสวน100บวกนะครับผม ก็วันนี้ มาลงสายหน่อยเพราะว่าไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับวันนี้ เพราะว่ามันก็มีการเปลี่ยนแปลงบ้าง นิดหน่อยนะ ถือว่าไม่เยอะ ก็คือตัดหมดแล้ว ต้นไม้ เหลือเก็บรายละเอียดก็คือความเรียบร้อยนะ ก็คือความเรียบร้อยแล้วก็เก็บรายละเอียดต่างๆ ก็คือเราก็จะต้องเตรียมพันธุ์ไว้ปลูกบ้างแล้ว แล้วตอนนี้ผมขอปิดออเดอร์ต่างๆนะ ที่ผมได้คุยกับลูกค้าไว้แล้ว แล้วก็ตอนนี้ไม่สามารถรับได้นะครับ ต้องเป็นปีใหม่ไปแล้วนะครับ ปีใหม่นี่ก็คือน่าจะเป็น หลังเมษาไปแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าสถานการณ์มันจะเป็นยังไงบ้าง แต่ก็ไม่ได้ซีเรียสนะครับ เพราะว่า คือเราทำไปเรื่อยๆครับ คือผมเนี่ยทำไว้ก็ ขายไม่ได้ก็ปลูกเองครับผม เพราะว่ามันมีต้นพันธุ์อยู่แล้วนะ อันนี้ก็มาดู มีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้าง อันนี้คือ ได้สายพันธุ์ แดงใบมัน เป็นแดงใหญ่นะ ก้านแดงใบใหญ่แล้วก็เป็นใบมัน ก็เลยฝากต้นนี้ไว้ นะ ฝากไว้เพราะว่า ลองดูลองทำดู ก็น่าจะแกะได้ประมาณสิ้นเดือนนี้ครับ ส่วนอื่นๆก็ไม่มีอะไรมาก วันนี้อาจจะเป็นคลิปที่ไม่ยาวเพราะว่า ผมพักเที่ยงมากินข้าว ก็ สถานที่ ทำงานใกล้กับ สวนก็ ขับรถมาดู ก็ดูฮะดูกิ่งจากกิ่งตอนอายุไม่เท่าไหร่เอง ผมว่ากิ่งตอนนี้ก็โอเคนะ ใครจะเล่นเป็นกิ่งตอนผมว่าผมเล่นกิ่งตอนนะผมมีความเชื่อมั่นตรงนั้น เพราะว่า บางคนเขายังไม่เคยเห็นนะว่ากิ่งตอนอายุยืนอายุเยอะๆเนี่ยประมาณเท่าไหร่30 ปีขึ้นนะครับไม่ใช่เล่นๆนะ เราตายก่อนด้วยนะบางคนตายก่อนด้วยนะ ไม่ใช่เรื่องโกหกนะครับ ไม่จำเป็นว่าจะต้องปลูกเมล็ดเสมอไป หรือจะต้องเป็นอย่างอื่นเสมอไปนะ แล้วแต่คนชอบแล้วกันเอางั้น แต่ผมเน้น กิ่งตอนเพราะหนึ่งรู้ที่มาที่ไป รู้สายพันธุ์ที่แน่ชัด รู้รสชาติของต้นพันธุ์ หลักๆเลยคนยังไม่เข้าใจ บางครั้งก็ แต่ว่าไม่รู้อะแล้วแต่เขาไม่อย่าไปขวางเขาดีกว่า เพราะว่าเรารู้เองอะเราปลูกเรารู้เองอะเราเล่นกระท่อมมานานแล้วเรารู้เองว่าเป็นยังไง หลักๆเลยเขาต้องกินก่อนนะใบอะเขาต้องชิมแต่ละต้นก่อน ไม่ใช่สุ่มสี่สุ่มห้าคิดว่าจะปลูก มันปลูกได้มันมีหลายลักษณะ แต่ตอนนี้ในเมื่อว่าโรงงานไม่เปิดเนี่ยคุณจะขายใครอะ คุณขายคนกินใบอยู่ถูกปะ ตอนนี้ขายคนกินใบแล้วถามว่าปลูกเมล็ดจะขายใครอะ คุณจะขายใครเมล็ดมันกินไม่ได้ ต้นต้อง3 ปี 4 ปีนู่น คุณจะคืนทุนเหรอ ผมถามหน่อยแล้วในอนาคตถ้าโรงงานมันไม่เปิดขึ้นมา คุณก็ต้องมาเสียเวลาอีก ก็แล้วแต่นะแล้วแต่คนจะเอาแบบไหน ไม่อยากดราม่านะคือบางครั้งก็ แล้วแต่แนวทางของใคร ผมเองก็ทำเมล็ดนะแต่ว่าทำไม่เยอะผม ไม่ได้มีความต้องการเรื่องเมล็ดพันธุ์แล้วมาปลูก บางครั้งผมยังแจกเพื่อนเลยเพื่อนผมที่สนิทสนิทผมก็แจกไป แจกไม่ต้องโอนเงินมาผมแจก ผมขาดทุนด้วยซ้ำ ผมยัง คิดว่าเขาไม่มีไงเขาไม่มีเราก็แจกให้เขาบ้าง แต่ว่าไม่ใช่ว่าลงวิดีโอนี้แล้วก็มาเข้ามาขอกันเยอะแยะนะไม่ใช่นะ อันนี้คุยในเพื่อเป็นการศึกษา ว่าคุณชอบแบบไหนทำยังไง มันได้ไม่ต้องหลง แนวทางคือหลักๆเลยคุณตลาดคุณคือตลาดแบบไหน คุณต้องมองตรงนี้ก่อน ตลาดคุณคือตลาดแบบไหน ก็แค่นั้นเอง เพราะคุณจะไปจ้องมองว่าจะส่งต่างประเทศคุณไม่สามารถทำได้หรอกตอนนี้ คือมันต้องหลายวิธีการต้องตรวจค่าตรวจนู่นตรวจนี่ตรวจ วัด อะไรต่างๆโอ้เยอะแยะ มันไม่ได้ทำง่ายๆแต่เอาง่ายๆก่อนเอาง่ายๆก่อนหาเงินเข้ากระเป๋าแล้วก่อนเนี่ย ตอนนี้เศรษฐกิจก็ไม่ดี เอาแต่ละวันเอาให้พ้นผ่านไปก่อนนะ ผมว่า ผมก็ไม่อยากสอนอะไรมากนะเพราะว่า ทุกคนส่วนใหญ่ก็จะมีความรู้นะเพราะเด็กๆก็ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยได้ปลูกกันหรอกมันจะเป็นคนที่มีอายุกันทั้งนั้นนะที่มาปลูกกระท่อมเนี่ยเพราะมันเป็นพืชที่มองเห็นและมันเห็นผลได้ ในช่วงระยะเวลา1 ปี1 ปีนี่ต้องเข้าใจนะ ปลูกแบบกิ่งตอนแบบผมนะไม่ใช่ว่าเมล็ดนะ ต้องเข้าใจนะ เอาช่วงระยะเวลา1 ปีผมถามหน่อย ถ้ามันมีการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ไม่ดีล่ะ คุณที่ปลูกเมล็ดกันเจ๊งปะผมถามหน่อยเจ๊งนะครับ ผมไม่ได้ว่าไอ้นั่นนะไม่ได้ว่าไม่ดีนะเราก็ต้องมองตลาดด้วยเพราะว่ากระท่อมเนี่ยมันเป็นพืชใหม่เราไม่รู้ว่าเป็นยังไง แต่ถามว่ากิ่งตอนเดี๋ยวนี้ก็ถูกเยอะครับ ไม่แพง ต่อรองราคากับแปลงสวนเขาได้สวนไหนที่ พอพูดคุยกันได้ลดราคาหน่อย ซื้อจำนวน50 กิ่ง100 กิ่งก็คุยกับเขาไป ขอลดจำนวนหน่อย ขอลดราคาหน่อยแต่ว่าจำนวนก็ โอเคแล้วแต่ใครจะมีพื้นที่เยอะหรือน้อยก็แล้วแต่ ก็ผมก็เริ่มตั้งแต่ปีนี้แหละเริ่มทำเนี่ยตัด ให้อามาตัดก็เริ่มทำแล้ว ไม่ได้ว่าพูดอย่างเดียวแล้วก็ไม่ทำนี่คือทำแล้วแล้วก็มีเริ่มชำเก็บไว้บ้างแล้วแต่ชุดนี้ ต้องส่งลูกค้าไงต้องส่งลูกค้าพวกเนี้ยกิ่งตอนเนี้ย ก็เลยต้องปิดออเดอร์ว่าไม่ได้แล้วเพราะว่าถ้ามัวแต่ส่งลูกค้าตัวเองก็ไม่ต้องทำแล้ว ตัวเองก็ไม่ต้องทำพอไม่ทำแล้วตอนนี้เขาไปถึงไหนแล้วเขา มีตังค์กันแล้วเรายังไม่มีเลย ก็เป็นอย่างนั้นจะรอกิน เงินเดือนอย่างเดียวมันก็ไม่ไหวเราก็ไม่ได้เงินเดือนอะไรเยอะแยะนะ มันก็ต้องช่วยๆกันนะเดี๋ยวนี้ ธุรกิจ หรือเงินทองอะไรมันหายากนะเพื่อน เงินทองหายาก แล้วก็ต้องแข่งขันนะ มันก็ต้องสู้กันไปนะ มันก็ พูดยากอ่ะถ้าใครทำก็ทำแบบไหนก็ทำไปผม นี่เหมือนเมล็ดเนี่ยอ่ะเมล็ดเนี่ย ดูดิมันกินได้ยังไงอ่ะมันกินไม่ได้เนี่ยอย่างเงี้ยมันกินได้ไงอ่ะ เนี่ยแล้วมีอีกต้นหนึ่งของผม 7-8 เดือนแล้วขึ้น2 เมตรแล้วไอ้ฝั่งนู้นถ้าใครดูคลิปวิดีโอผมกินไม่ได้ กินไม่ได้มันกินไม่ได้คือเราต้องดูตลาดก่อน เราไม่ใช่เป็นแปลงใหญ่ๆเหมือนเขา ลองดูเราไม่ใช่มีเป็น 40-50 ไร่100 ไร่แล้วก็ปลูกในลักษณะเป็นเมล็ดส่งโรงงาน แปรรูปหรือส่งต่างประเทศไม่ใช่เราต้องดูด้วย แต่ถ้าคนมีอย่างนั้นผมก็ไม่เถียงนะก็ทำกันไปนะ ไม่ได้ว่าอะไร แต่คือมันต้องแน่ชัดอะต้องมีแนวทางอะเขาเรียกนี่ ดูหางกั้งนี่มันดูความแข็งแรงของมันมันจะขึ้นเป็นกิ่งกระโดงขึ้นมาเลย แล้วดูใบดิโอ้โห ใบมันหยักเห็นนะ แต่ว่าไม่ อะไรก็ได้อะคือตอนนี้อะไรก็ได้ไม่จำเป็นว่ากั้งหรอก อะไรก็ได้ ก้านแดงก้านเขียวก็อะไรกินกันได้หมดแหละต้มกินอะไรกินกันหมดอะ แต่ว่าโรงงานเปิดอะมันก็ไม่รู้นั่นคืออีกเรื่องนึงนะ ไม่มีใครรู้ได้หรอกตอนนี้ไม่มีใครรู้ได้เลยว่า เขาจะต้องการประเภทไหน สายพันธุ์อะไรไม่มีใครรู้ เพราะเขาไม่ได้ระบุแล้วก็เหมือนพวกสารพวกอะไร เมทาไจนีนอะไรเงี้ยประมาณนั้นอะ แต่ละต้นก็ไม่เหมือนกัน แต่ละพื้นที่ก็ไม่เหมือนกันก็ไม่มีใครวิเคราะห์ได้หรือมาตรวจได้ มันก็หลายเรื่องผมว่ามันยังอีกเยอะยังอันนั้นยังไกลไกลตัวอีกเยอะ เอาใกล้ๆตัวก่อนเพื่อน คนหาเช้ากินค่ำเหมือนพวกเราเกษตรกรลำบากลำบากเนี่ย ทำไปเถอะเชื่อผม ไม่อดตายแน่ถ้าทำไปสัก เอา50 กิ่ง50 ต้นอ่ะ8 เดือนคุณเก็บขายได้ละ ถามหน่อยได้เท่าไหร่ต้นละ2 ขีดคุณลองคำนวณไปแล้วกันตีว่าต้นละ2 ขีด ถ้าคุณมี100 ต้นคุณได้แล้วเงินเท่าไหร่ มีตังค์เลยนะเพื่อน จริงเรื่องจริงนะ เรื่องจริงนะเขาคำนวณมาแล้วมันก็คำนวณง่ายๆต้น2 ขีดพอ คือ8 เดือนนะแล้วหลังจากนั้นมันก็จะขยายขึ้นเรื่อยๆมันก็โตขึ้นเรื่อยๆอ่ะ มันไม่ใช่2 ขีดแล้วมันจะมากนะ3 ขีด4 ขีด5 ขีดอะไรก็ว่ามันไป บางคนสมัยก่อนที่เขาว่าอุ้ย เดือนหนึ่งได้ 3-4 แสนมันต้องเข้าใจนะมันตอนนั้นมันยังไม่ปลดล็อกนะแล้วก็เขาแอบปลูกเยอะมากเราต้องเข้าใจด้วยตรงนั้น นะ มันจะตามเขาไม่ได้นะตามเขาไม่ทันนะตรงนั้นเราตามเขาไม่ทันหรอก แต่คือเอาให้ทันนะตอนเนี้ยคือคุณทำทันผมบอกตรงปี2 ปีนะคุณทำทันแน่นอน ทำไปเลย อย่างที่ผมบอกนะเดี๋ยวมันจะดราม่าแล้วก็ มันก็ ส่วนใหญ่รู้จักกันทั้งนั้นอะหลายๆช่องผมก็พอจะรู้จักแต่ว่า คือแล้วแต่แนวคิด แล้วแต่การปลูกแล้วกันเอาง่ายๆผมไม่ได้ว่าจะต้องตามใครหรือว่าต้องตามผม คุณจะปลูกแนวคิดของคุณก็ได้แต่นี่คือมา ให้ดูว่ามันเป็นยังไง แล้วอะไรไวกว่ากัน แค่นั้นนะเพื่อนนะแค่นี้ก่อนนะครับ โอเคเดี๋ยวก็ จะได้เวลาไปทำงานต่อแล้ว แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง อย่าไปอิงกับมันมาก คุณต้องปลูกผสมผสานนะ ต้องหาอะไรที่มันควบคู่กันไปด้วยนะเพื่อน ที่สามารถอยู่ได้ แต่ผมก็ไม่บอกนะ เพราะผมกำลังทำอยู่ผมไม่บอกเพราะว่าผมยังทำไม่ได้ถ้าผมทำได้แล้วผม ค่อยอัดวิดีโอมาให้เพื่อนดูดีกว่านะ โอเคแค่นี้นะครับเพื่อนๆโชคดีครับผม